สวัสดีครับ เวลาเราเจอปัญหาตัว class not register แบบนี้นะครับ เราสามารถแก้ปัญหาด้วยวิธีการดังต่อไปนี้ มาพูดถึงสาเหตุก่อนนะครับ สาเหตุที่เกิด class not register ที่เราใช้ ActiveX Control สามสิบสอง บิต บนระบบปฏิบัติการ หกสิบสี่ บิตนะครับ เนื่องจากว่าในระบบปฏิบัติการ หกสิบสี่ บิตเนี่ย target ที่เราสามารถ debug ได้นะ มันจะสามารถ debug ได้ทั้ง เอ็กซ์ แปดสิบหก เอ็กซ์ หกสิบสี่ และก็ ARM เพราะนั้น Visual Studio ที่เราใช้งานอยู่บน Windows หกสิบสี่ บิตเนี่ย บางทีนะครับ default target platform ในการ debug แล้วก็ release ออกมาเป็น exe file นะนะ มันอาจจะไม่ใช่ เอ็กซ์ แปดสิบหก เราต้องทำการเปลี่ยนนะครับสำหรับโปรเจกต์ที่เราใช้งาน ActiveX Control นะโดยวิธีการดังต่อไปนี้นะครับ ที่ Solution ชื่อ Solution ของเรานะครับ ให้เราคลิกขวา เลือก Property จากนั้นเราเลือกเป็น เอ็กซ์ แปดสิบหก ซึ่งในโน้ตบุ๊กของผมเนี่ยมีเฉพาะแพลตฟอร์ม เอ็กซ์ แปดสิบหก เท่านั้น แต่ของท่านผู้มีเกียรติอาจจะมี เอ็กซ์ หกสิบสี่ และก็ ARM ด้วยนะครับ ให้เลือกสำหรับโปรเจกต์ที่เราใช้งานอยู่เนี่ยที่ใช้ ActiveX Control สามสิบสอง บิตเนี่ยเป็น เอ็กซ์ แปดสิบหก นะครับ แล้วก็ Debug ก็เป็น เอ็กซ์ แปดสิบหก Release ก็เป็น เอ็กซ์ แปดสิบหก นะครับ จากนั้นก็โอเค แล้วก็ทำการปิดเปิด Visual Studio Project ที่เราใช้งานอยู่เนี่ยใหม่ ก็จะสามารถใช้งานได้ทันทีครับ สำหรับนี้ขอบคุณมากและสวัสดีครับ